เกี๊ยวอะไรคะ
จีเกียค่ะ
จีเกีย
กินเกีย ต้องใส่อยากกินเกี๊ยวหมูแดงหรือเปล่าคะ
ได้ได้ซาว
อร่อยนะแต่มันอร่อยแบบแปลกๆอ่ะ น่าจะทำได้ดี ชอบชอบคอนเซ็ปต์
ด้วยงบสามร้อยกันค่ะ
งบสามร้อยจะทำได้ไหมอ่ะ ปกติมาเลยก็หมดพันสองพันต้นตาล
มาเปิดในกล้องนะคะ เบอร์สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรารายการพูดไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะ เอาพาเพื่อนๆไปไปไหนคะ
ไปไหนคะไปกินเกี๊ยวอะไรคะ
จีเกียค่ะ
จีเกีย
กินเกีย ต้องใส่อยากกินเกี๊ยวหมูแดงหรือเปล่าคะ
ได้ได้ซาว
จีเกียจีเกียเป็นร้านอาหารแบบไหนอะ
อาหารอีสานฟิวชั่น อาหาร
คล้ายๆโอมากาเสะหรือเปล่า
โอมากาเสะ
จะเป็น feel
ใช่
อาหารอีสานแต่ว่าสไตล์ญี่ปุ่น จัดอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ก็จะยกระดับอาหารอีสานขึ้นไปอีก ก็ประมาณนั้นจะเปิดจองให้เป็นรอบเป็นรอบไปนะคะ แต่ละรอบ เขาก็จะมีให้จองที่หน้าเพจก็ขึ้นตามนี้
มันแบบว่าไม่ได้แบบเป็นหัวนะคะ มันเป็นแบบ ตามราคาอาหาร
ใช่เป็น à la carte
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดแล้วก็เพจการจอง
น่าสนใจเนาะ
ใช่
เราจองเป็นรอบไหนคะ
เราจองรอบหนึ่งทุ่ม
ค่ะ
แต่ตอนนี้หกโมงสิบนาที
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านจีเกียนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาสั่งอาหารกันนะคะว่าเราจะทานอะไรกันค่ะ นี่คือหน้าตาของที่เราสแกน อะไรกินอะไรดีอ่ะ
Foot on the pedal, the engine roars, chasing horizons beyond the doors. Windows down.
นี่นะคะเป็นผัดหมี่โคราชคอหมูเราจะมาอีทอีทกันเลยค่ะมา
หน้าตาอร่อยน่าทานมากทุกคน รสชาติมีความกลมกล่อมไม่เค็มเกินไป ไม่จืดเกินไปหรือว่าหวานเกินไป
รวมๆถือว่าดีอ่ะ
อุ้ย
เหมือน
พี่การ์ดแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
อ่าอันนี้เป็น ลาบแซลมอนค่ะเป็นแบบ
ว้าว
อาหารอีสานแต่สันดานญี่ปุ่น นี่คือจีเกียะ
ที่นี่คือที่ไหนคะ
จีเกียะค่ะ
ชิมก่อนนะ
และ ขอจะขอชิมชิ้นหนึ่งนะ
อ๋อ หน้าออก
อร่อยค่ะแต่มัน อร่อยแบบยังไงอะ แต่มันอร่อยนะแต่มันอร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
มันคาวไหม
ไม่คาวนะ
คาว
แต่อร่อยอยู่แต่ มันอร่อยยังไงก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้หนู แบบ
หรือว่าเราไม่เคยกิน
อันนี้ครั้งแรกเลยนะ
ชิมดูค่ะเป็นไง
นี้หนูชิมแล้วนะทุกคนรสชาติอ่าอย่างแรกเลยเนื้อปลานุ่ม ไม่คาว รสชาติก็ไม่ได้จัดจ้านไม่ได้จัดจ้านสักเท่าไหร่ ก็ถือว่าคนที่ไม่กินจัดก็ทานได้ค่ะ ก็อย่างที่พี่การบอกมันก็รสชาติแปลกๆมัน เหมือน feel ลาบแบบลาบผู้ดีลาบลักชูอะไรประมาณนี้ อืมมันก็จะไม่ได้จัดจ้านเหมือนอ่ะตามบ้านเราเนาะ
มาค่ะเราจะไม่อาหารที่เราสั่งมากันนะคะว่าเราจะให้กี่คะแนนอ่ะเริ่มจากผัดหมี่โคราชคอหมูคุณมาให้เท่าไหร่คะ
ไม่นะไม่ให้อืมให้แปดค่ะ
ส่วนตัวกัดกัดให้ เก้าจุดห้า นะคะอร่อยเป็นอาหารที่ถูกหลักผัดหมี่โคราชคือผัดหมี่ที่ถูกต้อง
ต่อต่อไปนะคะ
เป็นอ่าลาบปลาช่อนนะคะก็คือภาษาอีสานก็คือลาบปลาขอทำมาดีเลยนะคะน่ารับประทานมาก
ใช่
แต่ปลาช่อนน่ะสดนะแต่น่าจะทำได้ดีกว่านี้เจ็ดเต็มสิบค่ะ
ส่วนตัวไมค์ไมค์ได้บอกไปต้นคลิปแล้วนะคะว่าไมค์ชอบก็ให้สิบเต็มสิบค่ะน้ำลาบจัดจ้านดีปลาไม่คาวนุ่มอร่อยค่ะ
ในส่วนสุดท้ายก็คือนี่ข้าวจี่คุณไม้ให้เท่าไหร่คะ
ไมค์ให้ให้เจ็ดค่ะ
ส่วนตัวให้สิบเต็มสิบค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบกินข้าวจี่อยู่แล้วกินหมดเลยค่ะหมดตั้งแต่เขามาเสิร์ฟที่แรกเพราะว่าชอบมาก
อืมบรรยากาศร้านนะคะไมค์ให้ให้สิบเลยค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะจัดดีมีแสงดีแล้วก็เปิดเพลงคอไปเรื่อยๆพนักงานพูดจาเพราะมีการต้อนรับที่น่ารักดีค่ะ
ส่วนตัวก็ให้สิบเต็มสิบเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าร้านเขามี signature มีเรื่องราวมีที่มาที่ไปนะคะคอนเซปต์ของเขาคือจี่เกียอาหารอีสานแต่แต่สันดานญี่ปุ่น
อ้าว
ชอบชอบคอนเซปต์นี้เราจะไปไหนไหนต่อไปเดินต้นตาลไหม
ใช่ค่ะต่อไปนะคะเราก็ทานนี้เสร็จเราก็จะไปเดินต้นตาลด้วยงบสามร้อยกันค่ะคิดว่าคิดว่าเราทำได้ไหม
ได้งบสาม งบสามร้อยจะทำได้ไหมอ่ะปกติมาเดินก็หมดพันสองพันต้นตาล
เออ ใช่เสื้อผ้าเยอะมากต้นตาลอาหารก็เยอะเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
งั้น ไปชมกันเลย
ไปเลย
เอาละค่ะตอนนี้เราก็ถึงตลาดหกสิบสองบล็อกหรือตลาด
กังไหนวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
กลางใน เรา เราจะมาทำ challenge ใช้ตังค์ที่ตลาดหกสิบสองบล็อกกี่บาทคะคุณไมค์
สองร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
อ่าสองร้อยบาทนะคะไปดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างวันนี้
ไปกันเลย
นี่ค่ะ เราจะไปดูภายในตลาดกันนะคะ แสงสีสีสันสดใสเวอร์นี่ ราคาถูกมากเลยค่ะ ตัวละ
ตัวเท่าไหร่คะ
แปดสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ อุ้ยมีเสื้อผ้าหลายสีเลยนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่า คนวัยรุ่นสามารถใส่ได้ทั่วไปค่ะ
Yeah yeah ใช่ค่ะทุกคนดูกางเกงพวกนี้นะคะ เป็นกางเกงที่แบบว่าใส่เล่นใส่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวเล็กมากแต่เราใส่ไม่ได้เราอ้วน
ใช่
จบ
ดูเห็นไหมทุกคนรองเท้าก็แค่สองร้อยกว่าบาทเองถูกมาก กังไนนะคะ เป็นตลาดกลางคืนสำหรับแบบว่าเด็กที่อยู่ในมอขอนะคะ ทุกคนหรือว่าใครที่แบบว่ามีเงินมีงบน้อยอะไรเงี้ยมาเรียนตลาดนี้นะคะ ข้าวก็ยี่สิบบาทเสื้อก็ถูกนะคะ ทุกคน อันนี้แค่ล็อกแรกนะเนี่ย ดูเราดูล็อกสองว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ได้อ่ะ สีแดงเหมาะกับเราเลยเหมือนปากเราเลยไหมคะทุกคน
ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนตลาดนี้งานดีเวอร์มีแต่เด็กมอขอทั้งนั้น
อุ้ยคิวจังเลย
ใช่
นะคะ
ก็หนีคอนเทนต์อ่ะ
เท่าไหร่คะ
ราคาฟองยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาท ฝักละยี่สิบโอเค
อะไรบ้างคะ
ของรางวัลนะครับผมจะมีบนเชลฟ์นี้เลยนะผมแล้วก็ตะกร้าด้านหน้าตรงนี้นะครับผม มีรางวัลทุกฟองนะครับผม
อุ้ย
ว้าว
น่าลุ้นน่าสนใจ ฝักละยี่สิบนะคะทุกคนลบไปยี่สิบติ๊ก
อ่าตัวไข่ฉลากนะครับผมจะเป็นไข่อยู่ด้านล่างนะครับผมจะมีสองไซส์นี้นะครับผม
โอเค โอเค
แล้วอันนี้จะ
ครับ
มาเปิดในกล้องนะคะ เบอร์สิบค่ะ
หมายเลขสิบเป็นกล่องใส่อาหารนะผมจะมีสองลายนะผมมีลายน้องคุโรมิกับน้องสติชครับ
คิตตี้เออไม่ใช่
แล้ว
ผม
สตีฟ
สตีฟเดี๋ยวโอนเงินให้น้องแน่
เราได้อะไร
เราได้อะไรเบอร์หนึ่ง
เราได้
หมายเลขหนึ่งตุ๊กตากระแบบนะผมจะอยู่ด้านหน้าด้านล่างตรงนี้นะครับผมเป็นน้องตัวเล็กนะครับ
ตุ๊กตา อุ้ยเราได้เบอร์สี่
หมายเลขสี่กระติกน้ำแมน
กระติกน้ำอุ้ยน่ารั
ครับผม
ก
หอม
ทุกคนอันนี้แค่ตักละยี่สิบเองนะคะ
จะมีสองสีครับผมรับสีไหนดีครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูนะครับ ส่วนหมายเลขสี่ตัว
เรา
มีคิตตี้ด้วยมีเดอะฮัก
ของข้าวรับสีไหนดีครับผม
ไหนคะของข้าว
นี่ครับผมมีลายน้องสติชกับคุโรมิครับผม
เอาอะไรเอาสตีฟไหม
เอาสตีฟ
เอาสเอาสตีฟอันนึงค่ะ
นะครับผมกระดานแม่เหล็กอันนี้เลยนะครับผม
สตีฟ สตีฟทุกคนดู
ทุกคนดูนะคะอันนี้แค่ตักละยี่สิบคุ้มไหมคุ้มม
แบบนี้นะครับผมกระดานแม่เหล็กนะครับ
อ่ะพูดเสียงสตีฟ
าก เดี๋ยวโอนเงินในน้องแน่ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้นั้นเหรอ
อุ้ยน่ารัก
เท่าไหร่วะ
ทั้งหมดแปดฟองแปดสิบบาทไอ้สี่ฟองแปดสิบบาทครับผม
ทุกคนดูราคาแปดสิบคุ้มไหมสี่ตัก
เออ คุ้มไหม คุ้มเนาะแปดสิบบาท
โอนแล้วค่ะ
ขอบคุณครับใส่ถุงไหมครับ
ที่ร้านก็จะมีของเล่นอย่างอื่นเต็มเลย
ใช่ค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่อยากจับตักนะคะ ก็มาดูแบบว่าของเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้เยอะแยะเลย
มาซื้อให้น้องให้ลูกให้หลาน
ครับผม ขอบคุณมากครับสองฟองนะผมสี่สิบบาทครับ
กันได้นะคะ
เราได้แล้วได้ของเล่น
อันนี้หมดไปกี่บาทคะ
หมดไปแปดสิบบาทครับ เราจะไปเล่นของเฮีย
เหลือเท่าไหร่คะตอนนี้
เหลือเท่าไหร่วะ
ตอนนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
สองคนเหรอ
ใช่ เลิศนะ เราจะไปเป็นเด็กกระโปรงที่ห้อง เราจะไม่ให้รู้ว่าเราเป็นเด็กน้อยที่เล่นของเฮียน้อย
ของที่
เดี๋ยวเราดูอันนี้ เดี๋ยวเราจะดูกิฟนะคะ ให้เราได้กิฟนะคะสองอันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเก้า
อุ้ย อุ้ยถูกมากทุกคน ใครมาเดินกลางในนะคะ
หนึ่งร้อย
มาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ อุ้ยน่าอีทมากค่ะคุณกา
โอเค อร่อยมาก อร่อยมาก <chuckles>
ตอนนี้เหมือนเราจะใช้งบเกินถูกไหม
<laughs> ใช้งบเกินเหรอ ไม่เป็นไร ใช้ไปเถอะ
ตอนนี้ติดลบสามสิบเพราะว่า
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ ๆ ไปเถอะ <chuckles>
ไปกันต่อ
ไปหาใหม่
เราอาจจะพูดเสียงดังมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในที่สาธารณะ มันจะแบบว่าทำให้เรารบกวนคนอื่นมากเกินไปค่ะ บรรยากาศโซนอาหารก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ แบบร้านอาหารเยอะแยะมาก มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ ทั้งเอ่อรสจัดรสจืดรสจัดจ้านอาหารไทยอาหารอีสานปะปนกันไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ แล้วตอนนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน มีแต่ร้านน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้
เราไม่สามารถกินเพิ่มได้
<laughs> เราจะแตกแล้วค่ะ
แต่เราจะไม่เหลืองบแล้วเรายังติดลบ
เรายังติดลบอีกนะคะ งบที่เราตั้งไว้
ใช่
สองร้อย บาท ตอนนี้อาจจะเกือบเกือบเกือบห้าแล้วหรือเปล่าคะ บรรยากาศตลาดกลางในของเรานะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ มีเสื้อผ้ามากมาย มีอาหารหลายร้านเลยค่ะ ให้เรามาลองกัน แนะนำมากันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ